เท่าอันแม่
เออ อัดวิดีโอ เฮ็ดเพื่อแม่ ทำอะไรยายนวล
แกะพวงมาลัย
อ้าว ได้พวงมาลัยจากไหน
จากลูกหลาน
ใครให้คะ
น้ำตาล
น้องน้ำตาล ให้พวงมาลัยคุณยายค่ะ หลานสาวเพิ่นให้พวงมาลัย ตื่นมานับเงินนับทองเด้ยายนวล น้องน้ำตาลจ้า ขอบใจน้องน้ำตาลมากเลย ให้ทิปยายนวล
บ่ได้ซื้อหมากซื้อพลู
น้ำตาลว่า อ้าย คุณยายให้เอาไว้ซื้อหมากซื้อพลู เพิ่นเลยมาแกะ ซองนี่แยก ซองเก็บไว้นั่นเด้อ เพราะว่าซองเขาสิไว้ใส่ใหม่ ซองขาดตลาด แสงทอง Ffinland ไปเหมาร้านเขาหมดแล้ว อยู่อันเลิงนกทา ซองพลาสติก ไหนคุณยายแกะซองพลาสติกให้โชว์หน่อยสิ ทำยังไง แกะออกทีละชิ้นเป็นยังไง นั่น แกะออกทำยังไง แกะออกทีละชิ้นเด้อ แต่ซองน่ะเอาไว้ใส่ต่ออีก เพราะว่าแสงทอง Ffinland เขาไปเหมาหมดไหม ในเลิงไหม เลิงนกทา ซองพลาสติกอะนะ แกะให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ เป็นหน้าตายังไง บางอันก็ติดเทปไว้นะ คุณค่าทางจิตใจค่ะ อาจจะมันสีแดง สีนี่ก็โอเคอยู่ ลูกหลานให้ เนี่ย โชว์ซองยกขึ้นนะยาย เป็นไง ซองพลาสติก ยกขึ้นนะคะ
พลาสติกค่ะ
คุณยายปลื้ม หลานสาวเพิ่นให้มาลัยหนึ่งพวง เขาติดแม็กไว้ ต้องแกะออกนะ น้ำตาลให้ทุกรอบนั่นแหละ นางอั่นให้ทุกรอบนั่นแหละ นะยาย ค่าหมากค่าพลู ขอบคุณแฟนคลับน้องน้ำตาลนะคะ ที่ให้พวงมาลัยน้ำตาล น้ำตาลเป็นเด็กดีค่ะ นางน่าฮักเด้ นางมาเต้นแยะๆๆ คราวหนึ่งแล่นออกไป ได้พวงมาลัย เอาคุณยาย มื้อนี้บ่ได้นอนนำว่าซั่น ขึ้นไปนอน มื้อคืนนี้ขึ้นไปนอนเทิงๆ พุ้นน่ะ ป๊าด ให้พวงใหญ่ ใหญ่กว่านี้สิบ่นับสองมื้อพุ้นติ พวงน้อยยังนับครึ่งมื้อพุ้นน่ะ พวงใหญ่ก็นับได้อยู่ ลาวว่า พวงใหญ่ลาวก็นับ ลาวบ่เมื่อยดอก วันนี้คุณยายไม่ได้ไปเที่ยวด้วยนะคะ เพราะคุณยายบอกว่าไม่อยากไปค่ะ บ่แม่นว่าอยากไปแล้ว ร่างกายลาวบ่ค่อยอยากนั่งรถไกลนะ ถ้าบ่จำเป็น ลาวเมื่อยหั้นแหละ ซองพลาสติกที่มันยังใช้ได้อยู่ก็ต้องเก็บไว้จ้ะ เพราะว่าอยู่อั่นร้านขายอะมันขาดตลาด แสงทอง Ffinland ไปเหมาเอาหมด ซองพลาสติกที่สอดเงินนะ มานี่แม่ มานี่ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำตาลเพิ่นใส่เร็วๆ เด้อ ข้อยหัดเฮ็ดเนาะ ข้อยว่า เอ้า คือแหย่ยากแท้นะ นี่จ้ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ ยายลองใส่ดู ลองใส่ให้เบิ่งดู ตัวอย่างเฮ็ดจั่งใด อันหนึ่งเนาะ คุณยายทำให้ดูหน่อย อ้าว เฮ็ดเป็นบ่ น้ำตาลเฮ็ดเร็วเด้ ปั๊บปั๊บปั๊บ แต่น้ำตาล เขาบอกว่าจับโค้ง เออ บางคนว่ามือจับแป้งนำก็ดีว่าซั่น เขาเจ้าว่า จับคู่ของยายว่าซั่นเขาเจ้าว่าข้อยก็เฮ็ดยากอยู่เดะข้อยเฮ็ดบ่เป็น ถ้าแบงก์ใหม่ๆนี่ง่ายเอ้าคือง่าย ถ้าแบงก์ร้อยเฮ็ดยากเด้ยาย ค่อยจะลองทำว่าเขาทำได้มื้อนี้ข้อยเฮ็ดว่าซั้นเฮ็ดบักโดนเติบกว่าสิได้อันหนึ่งนี่ค่ะ แบบนี้เนาะมันก็บ่ยากเดะล่ะบ่ยากจ้ะบ่ยาก ถ้าบ่เคยเฮ็ดก็ว่ายากอยู่เดะน้ำตาลให้ทิปคุณยายค่ะ